ด้วยค่ะ ก็เลยได้ได้ได้คุ้นเคยกับที่นี่หน่อย
อ่าวันนี้น่าจะต้องมีโชว์เพราะพี่ติ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะชวนคุณแอนทองไปเดินด้วยกัน
มาโชว์ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็น legend เราต้องมาด้วยกัน
อ่าตัวมัมกับตัวแดดเนาะ
ตัวมัมกับตัว dad ต้องมาสูงกว่านี้ไม่มีแล้วเขาเรียกสูงวัยกว่านี้ไม่มีแล้ว มีแต่พวกพี่แหละ
เออ
ซึ่งมาวันนี้ผมพี่แอนจัดเต็มมาก
ก็แต่งตามธีมของของเอ่องานเลยค่ะ ก็วันนี้มากันแบบ
ค่ะ
ธีมแบบ legend แบบว่าเป็นตำนานและความยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วงานเขาก็เปิดใหญ่มากค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นการรวมตัวกันที่ยิ่งใหญ่มากครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นไงปกติเป็นลูกค้าอยู่แล้วทั้งแบบทั้งทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อโดยปกติแล้วว่าทาง The Mall Group เขาก็จะมีการแบบจัดแพ็กเกจหรือการทำให้คนแบบมาช็อปได้อย่างง่ายดายโดยการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นการสะสม point M Card อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเขาพยายามแบบพัฒนาทุกปี
ค่ะ
แล้วปีนี้เขาก็มา
อืม
X กันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ
อืม <laughs> เรื่องราวดีๆของสาวนักช็อปอย่างเราด้วย
ค่ะ ค่ะก็มันมันก็ดีสำหรับเราเพราะว่าได้ point ได้แต้มเยอะแล้วเราก็ burn point ได้แล้วเราก็
เออ
ค่ะ
สามารถแบบถ้าเกิดดูในเรื่องของโปรโมชั่นของเขาเราจะรู้ว่าแบบถ้าเราตามต่อเนื่องนะคะ เราจะรู้มันได้ประโยชน์สำหรับคนช้อปปิ้งอย่างเราค่ะ
อ่า
ดูพี่แอนเหมือนจะอินเรื่องกันเรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ดูพูดไปเหมือนจะอินไปนะคะเรื่องนี้
อินอินค่ะเพราะว่าแอนแอนนับ point เก่งมากบางทีแอนยืนกับพนักงานเนี่ยแอนจะคิดได้เร็วกว่าด้วยซ้ำอ่ะ
เอ
เอ
เพราะว่าเรา
อ
อ
เราเป็นพิธีกรไซเลอร์ไงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบต้องท่องโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาเลยก็ค่อนข้างที่จะแบบรู้สิทธิ์ของตัวเองมากกว่าคนอื่น
อืม
แบบเร็วไม่ใช่มากกว่าคนอื่นแบบได้รวดเร็วกว่า
อืมอืมอืมอ่ะฝากพี่แอนเชิญชวนสักนิดนึงค่ะมาร่วม
ค่ะ ค่ะก็นะคะสิ้นปีแล้วช่วง festive นะคะช่วงเทศกาลก็ใครที่อยากจะมาช้อปปิ้งหาของขวัญหรือหาของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูค่ะช็อปมันแน่ๆค่ะ
พี่แอนตอนนี้เห็นรู้ว่าเห็นไปดูละครเวทีมาด้วย
เออ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ พี่แอนบอกว่าอยากจะเล่นละครเวที
เออ
อยากเล่นค่ะ แต่ว่าก็ต้องต้องต้องดูว่ามีจังหวะไหม
เออได้ได้เจอพี่บอยยังคะ
เออ
ตั้งแต่นักข่าวสัมภาษณ์วันนั้นก็ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอค่ะ
<laughs> เขาเขายังไม่ได้มีติดต่ออะไรมาหลังบ้านใช่ไหมคะ
ยัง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 ไม่มีมันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า เอ่อทางทางพี่บอยเขาก็นานๆมีแบบครีมครีมสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแอนเป็นคนที่ชอบดูละครเวทีอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็เป็นลูกค้าเขานะคะ ก็ไปดูในฐานะลูกค้าเลยก็คือสสนุกเมื่อวานเมื่อวานก็เลยไปให้กำลังใจไอซ์พาริสค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะเขาเล่นละครโลกหมุนรอบเธอให้แอนด้วยให้ช่องสามด้วยค่ะค่ะ
อืม
พอได้ไปดูสัมผัสได้คุยกับไอแล้ว มันยิ่งกระตุ้นไหมคะพี่แอน
คือมันกระตุ้นแอนมาตั้งนานแล้วค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ <laughs> มันกระตุ้นมาตลอดอยู่แล้วค่ะค่ะ
<laughs> เออ
เราก็ไปยืนดูว่าเออเออน่าสนุกดีเนอะแล้วก็มันก็ไม่ยาวมากด้วย มันแค่แบบชั่วโมงสี่สิบนาทีแป๊บเดียวเราก็เสร็จแล้ว
อืม
ก็อมยิ้มกลับบ้านเพราะเรื่องเขาน่ารักค่ะ
ค่ะเริ่มเห็นภาพตัวเองแบบอยู่บนนั้นแล้วหรือยังเนี่ย
ไม่ไม่ยังยังไม่กล้าคิดยังไม่กล้าคิด
<laughs> เออ
ค่ะค่ะ
เห็นว่าไปกันหลายคนด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีพี่เจมส์จิคุณเอ น้องโฟมค่ะ ก็ไปกันสี่คนไปให้กำลังใจไอซ์
อืม อืม อ่า
ค่ะ
สำหรับสองคนนี้ถือว่าเป็นแบบลูกรักคนใหม่แล้วหรือยังฮะ
ลูกสะใภ้ค่ะ
ลูกสะใภ้เพราะว่าเราเราพี่คิดว่าลูก
เออ
เนี่ย
สะใภ้ทุกคนกรี๊ดเลยพี่แอน
เหรอ
ใช
ใช่
่
แอนพูดตอนไหนนะ
พี่แอนใน story
อ๋อใน story เออใช่ก็แซวเขาค่ะ
เออ ค่ะพอพอพอเราเรียกเขาว่าลูกสะใภ้เขารู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เรียกกันมาตลอดนะคะก็ก็เรียกกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เวลาพิมพ์ก็จะพิมพ์ว่าคือลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วคุณลูกชายเขาว่ายังไงบ้าง เรียกออกสื่ออย่างนี้
เออเออไม่ได้ถามเขาเขาอนุญาตไหมไม่รู้อ่ะเราไปเรียกก่อนแล้วอ่ะ
เออ
เออมัดเขาเรียกนะเราแบบผูกมัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลายๆคนบอกว่าถ้าถ้าถ้าเป็นแบบลูกบ้านพี่แอนคือยังไงก็แบบ
ได้แต่งกันเนี่ย
ได้ <laughs> ได้ดองแน่นอนอะไรอย่างงี้
ได้ดองกัน ได้ดองกันแน่นอนค่ะค่ะ
เออ
ก็คู่คู่ที่แอนรู้จักก็มักจะไม่ค่อยพลาดนะคะ
เออแสแสดงว่าพี่แอนคือเชียร์คนนี้ก็ตั้งแต่ต้นเลยที่ที่ได้เจอ
เขาก็ เหมาะสมเหมาะสม
อืม
อย่างคู่นี้เขามีสิทธิ์ลุ้นไหมพี่แอน
อะไรนะคะ
คู่นี้เขามีสิทธิ์ลุ้นไหมคะตอนนี้
โห ให้เขาตอบเองดีกว่าไหม
<laughs>
เขาค่อนข้างไม่เหมือนคู่หมากคิมเขาก็จะมีมีพื้นที่ของเขาหมากคิมมันแบบซ่าๆอะไรพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็จะกล้ากล้าแซวแต่ของพี่เจมส์เขาก็จะให้เขาตอบเองดีกว่า
เออ อืม อืม อ่า
อย่างแต่เมื่อกี้พี่แอนพูดว่าคุณแอนเห็นแล้วคือเป็นคู่ที่น่ารัก
น่ารักน่ารักมากค่ะน่ารักมากก็ดีเลยอะค่ะก็อย่างที่บอกก็เชียร์ค่ะแอนก็เชียร์
อืมอืม
ค่ะถ้าเขาแบบ แบบจบลงเอยอะไรเงี้ยมันจะมันจะดีมากอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าลูกชายคนนี้สละโสดไปอีกคนนี่คือ
ไม่เหลือใครในวงการแล้วนะ
ต้องหาลูกชายใหม่พี่แอน
ต้องเกาะณเดชน์ไหมณเดชน์อย่าเพิ่งรีบไปได้ไหม
ณเดชน์อาจจะไปก่อนหรือเปล่า
ณเดชน์อาจจะไปก่อนเจมส์จิหรือเปล่าคุณแม่
เอาเหรอเออไม่รู้ใครก่อนหลังแต่ว่า
เออ
ก็ใจหายนะแบบเขาเราเจอเขาตอนอายุสิบแปดตอนนี้เขาก็แต่งงานมีครอบครัวกันไปแล้ว
เออ
ค่ะก็ดีใจ
จริงอย่างอย่างอย่างคุณโฟมเองเขาก็สวยอะไรอย่างเงี้ยพอจะมีโอกาสแบบว่าเอามาเล่นในแอนทองโปรดักชั่นบ้างไหมคะ
สวย แต่ดูท่าทางจะเล่นแข็งนะโฟม <laughs> ไม่น่าใจว่าจะเล่นได้นะ
เออเป็นเพื่อนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงเออ
ค่ะ เป็นเพื่อนพระเอกใช่ไหมแต่เขาเขาสวยค่ะเขาสวยค่ะ
เอา เนาะแสดงว่าอาจจะไม่มีแววทางด้านการแสดง
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็แบบชอบแซวนางไงว่าแบบเอ้ยแบบ
อ่า อืม
เขาก็แบบดูเหมือนแบบแม่เอาหนูไปเล่นเป็นตัวประกอบได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นไหมล่ะพี่แอนเขาจีบแล้วยังไงดีคะ
เออ
เออเราก็แบบอย่าเลยอะไรเงี้ยเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
เอา ทำไมปิดโอกาสทำไมปิดโอกาส
เออแม่ปิดปิดบทเลยตัด
ปิด
เลย
บทเลยเหรอ
โอกาสก่อนต้องต้องพิสูจน์ตัวเองนิดนึงเป็นลูกสะใภ้พี่ยังพิสูจน์ไม่ได้
เออ
จริงๆแปลว่าเจมส์เขาก็พยายามพามาให้พี่แอนมาแนะนำให้พี่แอนรู้จักตั้งแต่แรกๆเลย
คือเขาก็ปกตินะคะเหมือนแบบ โดยบังเอิญมากกว่าเพราะเพราะเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาหมายถึงว่าเขาเจอกันบ่อยแล้วเราบางทีเราเจอเจมก็จะเป็นจังหวะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยก็เลยได้รู้จักน้องแบบรวดเร็วและใกล้ชิดค่ะ
อืม
เมื่อกี้คุณแม่แซวว่าลูกๆคือเห็นตั้งแต่สิบแปดแล้วตอนนี้คือแต่งงานกันไปหมดแล้วแล้วตัวคุณแม่ล่ะคะ
ค่ะ
เอ
เอ
เนี่ยเนี่ย
อ
อ
ลูกๆแต่งไปหมดแล้วคุณแม่
เอ้ยปล่อยพี่เป็นตำนานไปเถอะ ปล่อยพี่ไปก่อน
เออ
มีไหมคะลูกๆแซวบ้างไหมคะ
ไม่มีใครแซวแล้วค่ะเขาเลิกถามกันแล้ว
ไม่มีใครกล้าแซว
ไม่มีใครกล้าแซวใครแล้วไม่มีใครเขาปล่อยปล่อยผ่านไปแล้ว
ไม่มีใครกล้าแซว เออ
เออ
ค่ะ
เพราะหลังจากนี้จะ มีละครมีอะไรที่เอาลูกคุณลูกๆมาอีกไหมคะ
อ๋อ ของเจมส์ที่เล่นกับแอนอยู่ก็เรื่องโลกหมุนรอบเธอกับไอซ์พาริสแล้วก็โบเมลดานะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ละครที่บอกไปก็มีพี่ต่อกับพี่ย่าที่ที่เล่นอยู่กับแอนค่ะก็
อ่า
ก็คู่นี้ก็ ก็ลุ้นอยู่
นี่จะเป็นลูกชายคนใหม่
ใช่นะคะ
น้องต่อ
พี่ต่อพี่ต่อ
ต่อน่ารักมากคือเป็นเด็กแบบตั้งใจทำงานแบบสุดๆสุดๆอ่ะจนแอนแบบขี้เกียจไม่ได้เลยเพราะกลัวตอบคำถามเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นคนทำการบ้านแบบทุกเม็ด
เออ
ค่ะก็ดีใจที่แบบ เห็นนักแสดงที่มี passion ทางการแสดง
เขาบอกว่าพี่แอนใจดีแบบไม่ตรงปกกับที่คนอื่นรีวิวเลย
เออ
เออ
เขาตั้งใจไงเราก็เลยไม่ต้องไปอะไรเขาเยอะไงเพราะเขาตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ ซึ่งโดยปกติจะแบบว่า
เออ
แบบเราเราลูกชายลูกสาวพี่แอนก็จะบอกว่าอุ้ยคุณแม่ดูยังไง
ไม่บอกบอกว่าอย่างหมากแรกๆก็พูดบอยแล้วอยู่ไปสนิทเขาก็จะมีแบบว่าเกเรบ้างหมายถึงว่าให้กินก็ให้ไม่ให้กินขนมก็กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อเขาจะค่อนข้างแบบเป๊ะๆไงก็ก็เลยก็เลยคุยกันง่ายหน่อย
อืม เออ เออ เออแต่ว่าต่อนนี้ดุน้อยสุดแล้วใน
เค
ไม่เคยดุเขาเลยไม่กล้าดุเขาไม่รู้ไม่รู้จังหวะเขาคือ
บรรดา
เออ
เขาเป็นน้องใหม่ที่มาเล่นมาทำงานให้ช่องสามด้วยแล้วก็จับจังหวะเขาอยู่ว่าเขาจะแบบไหน
อืมอย่างนี้ขึ้นแท่นลูกรักไหมคะ
แอน รักเด็กทุกคนที่มีความตั้งใจในการทำง
เออ เอาเหรอเหรอ เออเหรอ
ที่มีความตั้งใจเออ
าน ใช่แอนชอบเด็กที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ
อ่
เออ
ก็จะให้คะแนนเยอะหน่อย
า
เออ
แล้วอาจจะต้องรอดูคู่นี้ใช่ไหมคะพี่แอน
อ่ะ
ก็รอดูนะคะพี่ต่อพี่ย่าก็เป็นเคมีใหม่ๆค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะดาราทุกคนเลยคุณแม่
โอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ปวดโปรมา